คลิปนี้ sponsoredbyIntel สวัสดีชาวใต้โต๊ะคอมทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งครับ กับตั้นใต้โต๊ะคอมนะครับ นี่ก็ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ Intel เขากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคของ Gen สิบ อย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขากำลังจะวางจำหน่าย Intel Generation ที่ สิบ ออกมาให้เราได้ใช้งานกันแล้วนั่นเอง ตบมือ แต่หลายๆคนยังสงสัยอยู่นะครับว่าไอ้ ซี พี ยู Intel แต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ย มันดูรุ่นกันยังไง โดยเฉพาะครับ ไอ้รหัสตัวอักษรท้าย ซี พี ยู เนี่ย มันมีชื่อเรียกว่า Alpha Suffix นะครับ เช่น รหัส K รหัส F รหัส เค เอส หรือว่ารหัส H ในโน้ตบุ๊ก แต่ละตัวอักษรมันมีความหมายว่าอย่างไร เอาไว้ทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับกับ ซี พี ยู รหัส K ตัว K คือ Unlock ครับ เป็น ซี พี ยู ที่ทำการปลดล็อกตัวคูณแล้วนั่นเอง สามารถทำให้เรานำมา Overclock ได้ หรือเรียกกันภาษาชาวบ้านง่ายๆเนี่ย มันเอามาปรับเพิ่มความเร็วได้นั่นเองนะครับ เมนบอร์ดที่รองรับการปรับเพิ่มความเร็วหรือว่า Overclock เนี่ย ต้องเป็นเมนบอร์ดชิปเซตขึ้นต้นด้วยรหัส Z เท่านั้นนะครับ เช่น แซด เก้าสิบเจ็ด แซด สองเจ็ดศูนย์ แซด สามเจ็ดศูนย์ หรือว่า แซด สี่เจ็ดศูนย์ เป็นต้นนั่นเอง ถัดมาที่รหัส F Require Discrete Graphic ก็คือ ซี พี ยู ที่ไม่มีชิปประมวลผลกราฟิกในตัวนั่นเองนะครับ หรือเรียกกันภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ ก็คือ ซี พี ยู ที่ไม่มีการ์ดจอ on board นั่นเอง แต่จริงๆ มันคือ ซี พี ยู ที่ไม่มีชิปกราฟิก on ซี พี ยู นะครับ ไม่ใช่ on board แต่อย่างใดนะ ดังนั้นเนี่ย ซี พี ยู รหัส F ต้องใช้งานร่วมกับการ์ดจอแยกครับ เช่นการ์ดจอ NVIDIA หรือว่าการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นั่นเอง ถัดมาที่ เค F Require Discrete Graphic Unlock ก็คือ ซี พี ยู ที่ไม่มีชิปประมวลผลกราฟิก แต่ก็ยังสามารถ overclock ได้นะครับ แล้วก็ยังมีรหัส S Special ซี พี ยู ที่คัดเกรดมาเป็นพิเศษ ทำให้มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า ซี พี ยู ในระดับเดียวกัน แล้วก็รหัส X สำหรับคอมพิวเตอร์ High End Desktop มันคือ ซี พี ยู ระดับ High End มีประสิทธิภาพสูง มี core เยอะ thread เยอะ ทำให้มีประสิทธิภาพในการประมวลผลที่สูงกว่า ซี พี ยู ในคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป สามารถรองรับแรมแบบ Quad Channel ได้ รวมถึงยังสามารถรองรับการ์ดจอหลายๆตัวได้ เพราะว่ามันมีเลน พี ซี ไอ จำนวนมาก ทำให้สามารถรองรับฮาร์ดแวร์ได้มากขึ้น โดยเจ้า ซี พี ยู รหัส X เนี่ย มันเหมาะสำหรับการนำไปใช้งานในด้าน Workstation นะครับ หรือว่าจะเล่นเกมในความละเอียดสูงๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็มาต่อกันที่ ซี พี ยู สำหรับโน้ตบุ๊ก เริ่มกันที่รหัส U Ultra Low Power คือ ซี พี ยู ที่เหมาะสำหรับโน้ตบุ๊กแบบ Ultrabook เน้นความบางเบา มีการประหยัดพลังงานที่ดีเยี่ยม รหัส H High Performance Graphic คือ ซี พี ยู สำหรับโน้ตบุ๊กที่มีหน่วยประมวลผลกราฟิกคุณภาพสูงครับ อย่างเช่นเจ้าตัว Intel ยู เอช ดี Graphics หกสาม สามสิบ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยมักจะถูกนำไปจับคู่กับการ์ดจอแรงๆ เพื่อให้สามารถนำมาเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเอง รหัส H K High Performance Graphic Unlock ก็คือ ซี พี ยู โน้ตบุ๊กที่เหมาะกับการเล่นเกม แล้วก็ยังสามารถ Overclock ได้ด้วย เรามักจะพบได้ในโน้ตบุ๊ก gaming High End นะครับ โดยเฉพาะ gaming โน้ตบุ๊กราคาเฉียดแสนเนี่ย มักจะใส่ ซี พี ยู รหัส H K มาให้ รหัส Y Extremely Low Power คือ ซี พี ยู ที่เน้นการประหยัดพลังงานเป็นพิเศษ ประหยัดยิ่งกว่ารหัส U โดยมันมักจะถูกนำมาติดตั้งใน Ultrabook หรือว่าอุปกรณ์พกพาที่มีความบางแล้วต้องการประหยัดพลังงาน อีกทั้งยังมีความร้อนที่ต่ำมาก ๆ อีกด้วย รหัส G Include Discrete Graphic on Package คือ ซี พี ยู ที่มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิกในตัว โดยเฉพาะในเจเนอเรชันที่ สิบ เนี่ย จะมีเลขต่อท้ายครับ เช่น จี หนึ่ง จี สี่ หรือว่า จี เจ็ด ซึ่งจะบ่งบอกประสิทธิภาพความแรงของชิปกราฟิกใน ซี พี ยู ตัวนั้นๆ เช่น ซี พี ยู ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์หกห้า จี เจ็ด หรือว่า ไอ ไฟว์ หนึ่งศูนย์สามห้า จี หนึ่ง เป็นต้น ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ Alpha Suffix ของ ซี พี ยู Intel นะครับ ผมจะเน้นเฉพาะตัวที่เจอประจำในยุคปัจจุบันนี้นะครับ อันไหนที่เราไม่สามารถพบเจอได้ในตลาด หรือว่าเป็นตัวเฉพาะทางตัวพิเศษ ผมจะไม่นำมาพูดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ซี พี ยู Intel แต่ละรุ่นมีคุณสมบัติมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไป ก็อย่าลืมเลือก ซี พี ยู ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราด้วย เพื่อให้มันสามารถทำงานตอบสนองความต้องการของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับดูรับชมรับฟังกัน แล้วก็อย่าลืมครับกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ผมตันใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย